สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้าเนาะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิ พี่น้องมื้อนี้อั่นลินสิพาไปเดินสวนสาธารณะจ้าไปเดินแล้วล่ะจ้าไปเดินนั่น ไปเดินตั้งแต่เมื่อวานนี้จ้า เมื่อวานนี้เป็นวันอันอาทิตย์เนาะพี่น้องข่อยเพิ่งตัดคลิปเสร็จจ้ากะ กะเลยสิพาพี่น้องไปย่างสวนสาธารณะ ไปเลยจ้าไปกับลินเลยจ้า จ้าเดี๋ยวลินสิพาไปย้อนประวัติศาสตร์กันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติลงประเทศเยอรมนีได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนแรกเป็นของอังกฤษส่วนที่สองเป็นของรัสเซียส่วนที่สามเป็นของฝรั่งเศสแล้วก็ส่วนที่สี่เป็นของอเมริกัน ทางตอนใต้ของเยอรมนีส่วนมากจะเป็นของอเมริกันอย่างเช่นสวนสาธารณะแห่งนี้ที่ลินพามาเดินจ้านั่นก็คือสถานที่แห่งนี้เคยเป็นฐานทัพทหารเก่าอเมริกันนั่นเองค่ะ หลังจากสามสิบปีผ่านไปประเทศเยอรมนีได้ดัดแปลงสถานที่แห่งนี้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่พร้อมไปด้วยสนามเด็กเล่นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้คนมาปิกนิก และก็มาออกกำลังกาย ส่วนที่หลงเหลืออยู่ที่เป็นของอเมริกันก็จะมีโบสถ์คริสต์แล้วก็มีร้านอาหารสไตล์อเมริกันวันหลังเดี๋ยวลินจะพาเดินเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ส่วนที่เป็นบ้านพักข้าราชการทหารอเมริกันเก่าปัจจุบันได้ถูกดัดแปลงเป็น วิลเลจ ขนาดใหญ่สไตล์อเมริกันโมเดิร์น สำหรับสถานที่แห่งนี้ลินจะพาเดินเข้าไป เยี่ยมชมในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนแห่งนี้จึงมีประวัติศาสตร์มากมายเกิดขึ้นนะคะ สำหรับอาคารขนาดใหญ่ที่เคยเป็นศูนย์ข้าราชการอเมริกันได้ถูกดัดแปลงเป็น โรงเรียนมัธยมศึกษาและก็มหาวิทยาลัย ประวัติศาสตร์เยอรมนีพูดเป็นปีก็ไม่จบพี่น้อง ประวัติศาสตร์ที่สลับซับซ้อนและก็ยาวนานสำหรับคนธรรมดาอย่างลิน คงพูดบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าถ้าลินมีโอกาสเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมข้างในส่วนที่เป็นบ้านพักทหารเก่า อเมริกัน เพราะว่าบ้านบางหลังยังคงสไตล์ไว้ แบบอเมริกันสไตล์เก่าๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ลินก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ